ตามติดกันที่ราคาทองคำนะคะ ก็แกว่งตัวไปมาที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นี่แหละค่ะ spot ล่าสุดนะคะ ยืนที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ราคาทองบ้านเราทันทีที่เปิดทำการซื้อขายปรับตัวลดลงมาทันที ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะ
ครับ
ทองคำแท่งค่ะรับซื้อ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ส่วนรูปพรรณรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท ขายออก สองหมื่น บาทนะคะ ภาพรวมของราคาทองคำในรอบสัปดาห์นี้กรอบจะยังคง sideway ไหมนะคะ ไปพูดคุยกันค่ะกับประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures นะคะ อยู่ในสายกับคุณณัฐฑีจุฑาวรากุลค่ะ คุณณัฐฑีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์คุณวิทินันท์
ครับ
ค่ะดูภาพของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยไปไหนได้ไกลเท่าไหร่เลยนะคะ รอบสัปดาห์นี้โอกาสหลุด หนึ่งพันสามร้อย มีไหมคะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะก็ยังมองกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถ้าเป็นเงินบาทก็แนวรับจะอยู่ที่บริเวณ
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ นะคะส่วนแนวต้านด้านบนจะอยู่ที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามให้มองกรอบการเคลื่อนไหว trading ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อย จนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญไปก่อนนะเพราะว่าสัปดาห์นี้ถือว่าน่าจะมีความเคลื่อนไหวผันผวนได้นะในช่วงกลางสัปดาห์เป็นต้นไปนะเพราะว่าจะมีการประชุมของทาง
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันอังคารแล้วก็วันพุธนะคะซึ่งประธานเฟดนะคะเบนเบเก้จะออกมาแถลงผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ตอนช่วงประมาณตีหนึ่งวันพุธนะคะซึ่งตรงนั้นก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้เพราะว่าอย่างครั้งที่แล้วนะในการประชุมหลังจากที่ สหรัฐยังคง ต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อนะแต่ว่าพอนายเบนเบเก้ออกมาแถลงนะแล้วก็มีการพูดถึงเงื่อนระยะเวลาในการลดขนาดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลงนะนั่นก็เลยทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวแล้วก็มีการปรับตัวลงค่อนข้างแรงในการประชุมครั้งที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการประชุมนี้นะก็ต้องติดตามดูว่าหลังจาก
ค่ะ
มีการสรุปผลการประชุมออกมานะแล้วก็จะต้องดูว่ามีการพูดถึง การหยุดมาตรการอีกหรือไม่นะเพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะก็ยังคาดว่าเฟดก็น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะส่วนปัจจัยประเด็นที่นักลงทุนติดตามน่าจะเป็นการปรับลดขนาดมาตรการตัวมาตรการ คิว อี นะคะว่าจะมีการออกมาพูดเน้นย้ำแบบเดิมหรือไม่นะคะถ้าเกิดว่ามีการพูดถึงเน้นย้ำว่ามีการจะมีการลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในปีนี้นะตรงนั้นก็เป็นปัจจัยที่จะกดดันแล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญได้อีกครั้งนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกมาเน้นย้ำทางนั้นแล้วก็มีการพูดถึงอาจจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อตรงนั้นก็จะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องติดตามในค่ำคืนวันพุธนะคะแล้วก็อย่างพฤหัสก็จะมีการประชุมของทาง ยุโรปนะคะทาง อี ซี บี นะคะก็อาจจะต้องติดตามเนี่ยนะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญในสัปดาห์นี้นะคะก็มีทั้งวันพุธมียอดการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะแล้วก็มี จี ดี พี เป็นเบื้องต้นไตรมาสสองนะคะที่ให้ติดตามแล้วก็วันศุกร์นะคะก็จะมีตัวยอดการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะที่ติดแล้วจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนนะคะรวมถึงอัตราการว่างงานที่จะต้องติดตามต่อเนื่องว่าอัตราการว่างงานของสหรัฐดีขึ้นไหมนะถ้าเกิดว่าอัตราการว่างงานของสหรัฐดีขึ้นจากที่ประมาณการระดับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้นะแต่ว่าในทางกลับกันก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นถ้าเกิดตัวเลขอัตราการว่างงานยังอยู่ในระดับสูงอยู่เพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ก็แนะนำนักลงทุนว่าสัปดาห์นี้นะคะก็อาจจะเทรดในกรอบก่อนถ้ามีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับของวันที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็เป็นจุดที่อาจจะเข้ามาสะสมได้นะคะส่วนแนวต้านที่แนะนำทยอยทำกำไรนะคะก็ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วก็น่าจะยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบตรงนี้นะคะจนกว่าการประชุมแล้วก็อาจจะมีทิศทางที่ชัดเจนต่อไปค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ทั้งทองแท่งกับฟิวเจอร์ทำยังไงดีคะ
ครับ
ค่ะสำหรับนักลงทุน Gold Futures นะคะก็ลงทุนระยะสั้นก็อาจจะเข้ามาสะสมบริเวณแนวรับนะอย่างที่บอกแนวรับของวัน หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ เหรียญ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญนะคะแล้วก็ทำกำไรบริเวณแนวต้านถ้าแกว่งตัวขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์บริเวณนั้นนะคะส่วนนักลงทุนทองคำแท่งนะอาจจะติดตามดูความชัดเจนก่อนก็ได้นะถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวนะคะส่วนถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางก็อาจจะทยอยสะสมบริเวณแนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะแต่ว่าจุดที่ถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญลงมานะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาอีกครั้งอาจจะคัดลอสออกมาค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กรอบก็ลงทุนตามแนวรับนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ เหรียญ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ แนวต้านสำคัญสำคัญใหญ่ๆ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ จับตาดูถ้อยแถลงของเบนเบนเก้นะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ว่าจะมีผลต่อราคาทองคำหรือไม่
ครับ
ช่วงนี้ต้องลงทุนในกรอบ แล้วก็ต้องลงทุนแบบเรียลไทม์นิดนึงนะคะเพราะว่าตลาดของทองคำมีความผันผวน
ครับ
ส่วนนักลงทุนในระยะกลางระยะยาวช่วงนี้แนะนำให้ wait and see ก่อนนะคะ
ครับ